โอ้ลงค่าสัตว์เน่าเหม็นดู มันเล่นโซนล่างนี่ โอ้โอเค ล็อกเครื่องโคตรสวย มาดู แอล ที ก่อนเลยเผื่อได้คน ได้คนจริง ดัก สวัสดี อะไรวะ บันไลแล้ว กลายเป็นหยอยโหดซะแล้ว ไม่ได้เป็นกลายเป็นหยอยจูบแล้วอย่างเงี้ย เฟิงหมิงอยู่ไหนอ่ะอยากเล่นกับเฟิงหมิงอ่ะ อยากเล่นกับเฟิงหมิงไงประเด็น หาเฟิงหมิงก่อน อ้าวที่ตายเลยเหรอบ้าน่ะ <laughs> เฟิงหมิงมาแล้วเฟิง โอ้โหน่าไม่น่ายืนตรงนี้เลยมันเห็นจากระยะไกลอ่ะ แต่มันน่าจะมาช่วยคนนี้ก่อนแหละมาชัวร์มาชัวร์เอาเฟิงหมิงอุ้ยต่อยตายเลยอ่ะ แล้วผมแอบ โอ้ จบ เฟิงหมิงมาช่วยแล้วเฟิง มาแล้วใครอ่ะ <laughs> ผู้โชคดี <laughs> แหวน ยังไม่โมลิยังไม่โมลิ ยังไม่โมลิ ยังไม่โมลิ <laughs> ใหญ่มุมตึก ใหญ่มุมตึก ใหญ่มุมตึกอ่ะ อยากเอาเฟิงหมิงอ่ะประเด็น แต่คนอื่นมันตายหมดแล้วอ่ะยังไม่ทันได้เล่นเฟิงหมิงเลย จบแล้วหย่อยหย่อยแต้มไม่บวก ไอออนแดงคือเราไม่ต้องกดเลยใช่ไหมใช่ไม่ต้องกดเลยปล่อย ไม่ต้องกดเพิ่มชาร์จมันมันใช้ชาร์จหมดเลย อะไรอ่ะ เฟิงหมิง งอนและเฟิงหมิงไม่มา เฮ้ยลุกเองแล้ว อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะโหไม่เจอเฟิงหมิงคนแรกจบแล้ว เกมไวบ้าเลย อืมเฟิงหมิง สตาร์ทเครื่องรอแล้วเฮ้ย balance ว่ะ โคตรนานอ่ะ ผมไม่ซื้อเพราะไม่อยากกดอืม อ่าอย่างนี้ไม่รอดนะ อย่างนี้ไม่รอดนะอย่างนี้จะไม่รอดเอานะเฟิง โดด ไม่โดดว่ะ เฟิงมันเฟิงมันแข็งว่ะ เฟิงมันแข็งอย่างนี้เฟิงมันแข็งอย่างนี้ เฟิงมันแข็งอย่างนี้ต้องทำยังไงทุกคน แข็งเหรอ แข็งเหรอแข็งโป๊กเหรอ แข็งโป๊กเหรอ เฮ้ยมือลั่นโอ้โห แข็งโป๊กเหรอเฟิง เฟิง เฟิงแข็งโป๊กเหรอ โอ้ยเดินออกโอ้เดินออกไม่ติด เฟิงแข็งโป๊กเหรอเฟิง เฟิง เฟิงแข็งโป๊กเปล่า จุกสาวเหรอ ไม่ได้หรอก เฮ้ยไปแบบไหนอ่ะ ผมเล่นแค่สองนิ้วมัน control ยาก มา ผมก็เล่นแค่สองนิ้วเฮ้ย รักเพื่อนจัดเลยดิ พับดิ สวัสดี เฮ้ยมันไม่วนอ่ะ ไอ้นี่มันจะแข่งเหมือนกันเหรอ อยากจะแข่งมากๆอ่ะ ไม่รอดหรอก เอาไหนไปรอดเจอหย่อยคุง หย่อยไม่ได้จูบเลย งอนจัดตอนเนี้ยลบหนึ่งไปด้วยกันทุกคนเราลบหนึ่งเราเท่าเทียมเราเท่าเทียมกันสนับสนุนให้ทุกคนเท่าเทียม ต้องเจอตี้ดิสถึงจะสนุกใช่ อันนี้มันเจอตี้สี่แยกกันมา บอกศูนย์อะ จูบก็ไม่ได้จูบโมลิก็ไม่ได้ใช้ใช้ ใช้ทีนึงไงไม่ได้จูบแต่แอบมุมไงผมไม่ได้จูบแต่ผมแอบมุม